สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องตองอูรำเพิ่น Official สุภูสุคนค่ะ พี่น้องค่ะบรรยากาศเต้ยลา บ้านหนองบัวดง พี่น้องค่ะ แจ้งจางปางสอดแจ้งจางปางครับพี่น้อง ตอนนี้กะแดนเซอร์กะเก็บสิ่งเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่าพักผ่อน พี่น้องค่ะ วันนี้แม่นางตองอูนะคะ มีอันเสื้อไผ่จากพี่สาวคนต้อนรับต้อนรับเจโฮมต้อนรับเจก่อนเขามาอ่าร่วมกันนะคะเพิ่นมีเสื้อไผ่ให้แม่นางตองอูเอามาไล่นำใจไปให้เจก่อนกับเจโฮมทั้งสองคน เดี๋ยวเขาจะไปเซอร์ไพรส์เจก่อนกับเจโฮมตอนนี้เจก่อนกับเจโฮมเพิ่นกำลังเก็บเวทีอยู่นะคะ ตอนนี้ อืมเพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นได้มาไล่ไปเบิ่งอาการของเพิ่นสิเป็นแบบใดเจโฮมเพิ่นมาใหม่ อืมต้อนรับเจโฮมเข้าสู่บ้านสาวน้อยคือเก่าเนาะทีมงานอิหยังก็ล่ะสนั่นหวั่นไหวของเพิ่นกับเจก่อนนะคะไปไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะโอ้พอลีคือตื่นแต่เช้าแต่ว่าฮัลโหลพอลีตื่นแต่เช้าแต่พ่อนอนแล้วบ่
เอาจะได้ไฟมาล่วงเหรอ
โอ้ยไผมาล่วงของอันนั้นแม่โฮม
ไปดูของใครก่อน
ของแม่โฮม
เอาของเจโฮม
จ้าเพิ่นต้อนรับเจโฮมกลับคืนสู่บ้านสาวน้อย
อ่า
เอิ้นขวัญแม่โฮมกับแม่ก่อนทีมงานสนั่นหวั่นไหวเพิ่น
เจ้
อืม
อ่าโทษจากใครเหรอ
จากพี่ดาวเกาหลีพี่ดาวบนดิน
อ่า โอ้
ก็เลยจะไปให้เพิ่น
เจ้เอาให้โทษแต่กำลังเฮ็ดงานอยู่
กำลังเฮ็ดงานเพิ่นพันในหูได้พ่อว่าเพิ่นได้มาไล่แหม
เอาไปให้ตอนนี้แล้วแก้วเลยนี่
อืมแจ๋วเลยแม่นบ่พ่อ
ตอนนี้งานนี่ละมันจะดีใจ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดเนาะพ่อเนาะ
แม่ มันจะมีกำลังใจเฮ็ดงาน เอาไป
อ่ะโอเคพ่อใส่ปะเดี๋ยวไปหา
ไปเลย ว่าไงครับ
ไปดูก่อนว่า เจโฮมกับเจก่อนอยู่สายป้าสอดแจ้งจางปางสอดแจ้งจางปาง แม่โฮม แม่โฮม แม่โฮม
ใช่แม่เหรอ
มีอะไรจะเอามีอะไรจะมาให้
ว่า
มี เอฟ ซี ฝากมาลัยน้ำใจมาให้คุณแม
ขอบคุณมากค่ะโอ้ยจะถ่ายรูปนี่
่
ถ่ายรูปเห็นไหม
<laughs> ดีใจบอ
ดีใจ
ตอน
ปลื้ม
ตอนรับคุณแม่ เขามาเหตุงานอีกมาคู่กับแม่ก่อนอีกทีมงานสนั่นหวั่นไหวก็จะได้สเต้ยเสดิร์ด
จะกลับมาแบบเหมือนเดิมนะคะค่อยเป็นค่อยไปที่บรรยากาศก็ก็สิกลับมาอีกจ้า
เออบรรยากาศเก่าๆเนาะคุณแม่ก็สู้ๆเอาเออมา
ใช่ สู้สู้ กับเพี่ไปน้ำลูกน้ำหลานไปดีลา
เอ อเห็นว่าแม่ก่อนแล้วก็เฟี้ยไปแล้วก็เฮ็ดไปของเรา
จะสิไทย
เออคิดฮอดว่าสัน เอฟ ซี มา
เพื่อนนั้น
ฝากมาไล่น้ำใจให้แม่แล้วแน่
โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์นะคะร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
เอื้อยดาวบดินจากเกาหลีขอบคุณหลายๆขอบคุณมาลัยน้ำใจให้พรเพื่อนแม่
จ้าให้รวยร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมนะคะสุขภาพแข็งแรงเห็นอย่างกับเฮงๆด้วยนะจ้าเด้อข้าเบยพรน้องเจโฮมนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณดีเจนะคะ
จ้า
เรียกก่อนแล้วก็มาให้ดู
แม่มาเอามาลัย
ก็มาให้ลูก
เอฟ ซี ฝากมาลัยมาให้ทีมงานปากแดง
เอาก็มาให้ ขอบคุณค่ะ
จากพี่ดาวบนดินจากเกาหลีค่ะเพื่อนฝาก
พี่ดาวคนนี้จากเกาหลีนะคะพี่ดาวนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเฮงปังปัง
จ้า เพื่อนว่า
มันต้องเป็นต้องภาพนี้
<laughs>
เจ๊ก็เจ๊
เออเพื่อนว่าตอนรับแม่ทั้งสองคนเขามารวมงานกันอีกคิด
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณ
เออเพื่อนคิดฮอดสมัยก่อนตอนรับคุณแม่รับขวัญ
ขอบคุณนะคะ ตื้นตัน ขอบขอบคุณเจ้าของช่องน้ำเลือดลูกหลานเด้อ
จ้า
ตองอูด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เพื่อนบอกว่ารับขวัญน้องถ้ามีลูก
ขอบคุณค่ะ
อาจจะได้รับอาจจะได้รับผลในเล่าหรือดีข้าว
ค่ะจ้าขอบคุณนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
เป็นน้ำไหลอีกเว้ย
ทีมงานสนั่นหวั่นไหวมาแล้วเออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเฮงปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณดาวค่ะ
มาดิให้มา
ขอบคุณค่ะ
จ้าอ่ะเหตุงานต่อแม่บัดนี้ คุณแม่แม่โฮมกับแม่ ก่อน อืมเจก่อนกับเจโฮม ทีมงานสนั่นหวั่นไหว เอ้าเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่น โอ้ยดีใจ คุณแม่ทีมงานเก็บเก็บกวาดขยะมาแล้ว เก็บไว้ดีๆนะล่ะ โอ้เพิ่นสิไปถ่ายรูป
ไปใต้ดูก็
อ๋อ
พูดอะไรดีนะ
ได้ได้ได้อะไรแม่ตามสบาย อืม ดีต่อใจ อืม ผู้เฒ่าเพิ่นดีใจเพิ่นได้มาไล่น้ำใจ
ใจหลายก็สิโทษ
<laughs> สิโพดสิโพดขอบคุณบ่
กำลังใจผู้เฒ่า
ให้กำลังใจผู้เฒ่าว่าซั่นขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ดาวบนดินด้วยนะคะ พี่ดาวบนดินจากเกาหลี ขอบคุณที่ทำให้คนแก่มีรอยยิ้ม
แล้วตื่นตันนี่
ตื้นตันพร้อม ทั้งยิ้มทั้งตื้นตัน
ขอบคุณจากของมา
จ้า
แม่ดาวเกาหลีนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ่แม่นแม่พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาวเกาหลี น้องดาวลูกดาว มานี่ตองอูท้ายให้เร็วๆเอามาพี่ตองอูท้ายให้
แม่ไม่จะเป็นภาพคู่นะ
ใช่ มันจะเป็นอันอีกสิบปีมันจะเป็นแค่ความทรงจำแหม
เพราะอะไรนะหาที่ผี
ยังสู้อยู่ค่ะ เพราะว่ากำลังใจแฟนคลับค่ะ ยังสู้
ไอ้ตุ้ยเซลไอ้ตุ้ยเซลคนรับขวัญเจโฮม
รับขวัญได้
รับขวัญอย่างนั้นทีมงานสนั่นหวั่นไหวเอาเออออกจากหน้าเนี่ยบ่เห็นหน้า
โอ้ยมือคุณห้ามนะ ก็มันหลอกกันนะโอ้ยเอาดีใจน้ำดีใจน้ำ
ให้เย็นให้ซุม
ดีใจดีใจ
ตื่นตันเนาะพี่น้องเนาะมาทำงานกับเป็นเอ่อ
ทำงานก่อนนะลูกนะ
จ้าเอาเฮ็ดงานแม่ เป็นการแบ่งปันรอยยิ้มให้คนแก่ได้สู้กับงาน เราก็ห่างหายไปตั้งโดนตั้งโดนนึกว่าแม่นสิลาวงการแล้วแต่ว่ากะย้อน เอฟ ซี แฟนคลับคิดฮอดคิดถึงเราก็ได้กลับขึ้นมาอีก ไปอยู่บ้านก็ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อืมเลี้ยงงงเลี้ยงงัวอยู่บ้านกะมาจากสี่กับมวนอีกแบบหนึ่งแม่ละว่าก็ได้
กินข่อยเสียร้อยหนึ่งคนเลยเหรอโอ้ยเสียกับ
โอ้ย เงินเสียเงินเสียก็สิมาบอกข่อยเนาะ ตอนตั้งกะตอนตั้งกะฟ้าวตอนเก็บกะฟ้าว เลิศให้เนาะ ลิตุนอิหยังหนูบ่ได้เก็บน้ำมูแหม่ลิตุนพวกเจ้าไปโอ้ยอย่าเหยียบเหล็ก มันสิพลิกเด้อระวังเด้อ
ตอนเก็บกับป้าตอนนี้กับป้าแล่นไก่
อืมดีอยู่ดอกมื้อนี้แล่นบ่ไกลอยู่ละแวกนี้อยู่
ในจังหวัดเดียวกัน
อืมอยู่ในละแวกนี้ ปานแม่เราดีใจแฮงหลายเราเฮ็ดงานบุบบับบุบบับบุบบับอยู่ ว่า หน้าที่ของเราเราบ่ให้บกพร่องเด้แม่ก่อนเราเฮ็ดบุบบับบุบบับบุบบับโลดเด้แม่
แม่นเขาบอกจับเขาก็จับเอาให้บอกแล้วเขาก็แล่นใส่แล่นใส่เลยค่ะ
อัน อันอันนี้อันนี้รับจ็อบนี่ก็คือว่าเราต้องซอยเพิ่นบ่ซุอย่างบ่
แม่นเพราะว่าเป็นวงของเขาเพราะว่ามันเป็นยังอุปกรณ์ของเขาเบิดค่ะของวงเบิดค่ะ
อืม
เขาต้องซอยกันค่ะคนเขาขาดเขาก็ต้องซอยเพราะเขา
อืม
คนงานเขาไม่ได้ออกมาอีก
อืม
เพราะว่าเขาต้องซอยกันอยู่แล้วกับเวทีค่ะ
อืม เฮ็ดงานบึบ่บ่แม่นว่า
เขาก็เลยเอา เฮ็ดอย่างว่าเป็นบ่ได้ครับต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
บ่ บ่แม่นว่าเฮ็ดอันดีใจเพิ่นมีเซอร์ไพรส์บ่เพิ่นเลยเฮ็ดงานบุบบับบุบบับ
กระเทิงดีใจกระเทิงมีกำลังใจที่แฟนคลับให้กำลังใจสู่ๆตัวนี้แหละค่ะที่ให้เจกกับเจโฮมมีพลังขึ้นมาค่ะ
อืม
แม่
ขอบคุณพี่ดาวบนดิน
แม่พี่ดาวบนดินนะคะ
สั่งเสริมเติมเติมพลัง
เติมพลังอีกให้
อีก
ให้สาวเทาๆขึ้นมาเป็นสาวหนุ่ม
<laughs> สาวเฒ่าๆก็มาเป็นสาวหนุ่ม
ทำเป็นหนาทำเป็นร้อนครั้งสิกะ พ่อมาอับดูเบิ้งโทรศัพท์อย่างเดียวแต่เขาบอกว่าสู้สู้แล้วเจ๊ก็เจ๊โฮเหมือนกำลังใจ
มีกำลังใจโลดเนาะ
กับเขากับมีแฮง
อืม
แบบว่าเขาอ่ะมีคนให้กำลังใจแฟนคลับ แมน
บางครั้งบางครั้งเหนื่อยๆกำลังท้อแท้อยู่ได้ยินเห็นว่ากำลังใจนะ
นางข้าเมียสิบัดนี้นางข้าเมียสิกัน เขาส่วนมากกินเขาจะย่างเห็นงานจะพกโทรศัพท์ข่าวไว้เอาไว้รถบ่สิขาดเงินยามมันอันนี้มันเกะกะแล้วก็เวลาเขาก็ไปกดเบิ่งยามไม่เมียกินหน้าเขาก็ไปเบิ่ง
อืม
ให้กำลังใจ
เออเจกรสู้ๆเด้อให้กำลังใจเด้อกับมีกำลังใจลุกขึ้นสู้
สู้ขึ้นมาอีก แม่ แม่นก็ได้กำลังใจจากจากแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี หรอค่ะเออ นั่นแหละก็มีกำลังใจเสร็จละค่ะ
อืม บ่แม่โฮมแล้วก็ว่าอยู่แม่ก็ตูดตูดไปนำมันละนั่นลูกๆนี่ล่ะซั่น
แม่น ก็มือที่ว่าไปอ่ะล้ำสกลนครแล้วผมใช่คนรัฐมาเบิ่งไกลเบิ่งอย่างนี้ล่ะเด็กก่อนแล้วขี่รถผ่านบ้านเพิ่นเลยจอดกึก
อืม อืม เจาะ
ไปลากออกมาเลยเพิ่นเลยว่าเออบาดเลยเพิ่นเลยว่าโอ้ ไปไปบอกบาดเลยเพิ่นก็เลยมีกำลังใจแฟนคลับเพิ่นก็ถามหาที่ฉันบอกฉันบอกเจ๊ก่อนว่าให้ฟัง
เออ เออเออเออ อืม
บาดเลยเพิ่นก็เลยว่า เออไปก็ไปสู่นะบาดเลยก็เลยไป
แล้วผู้ใดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้บัดนี้
ก็สมัยตะกี้ในโควิด
ผู้ใด
ให้พี่สาว
อ๋อ
เพิ่นว่า พี่สาวว่าไปโลกกับแฟนคลับถามหาไปโลดปล่อยสู่รถสาไก่สากาคือว่า <laughs> ว่าแต่ว่าถามหาก็เลยมาเลยมาเลยไป
เออ เออ ปล่อยไว้ปล่อยไว้แบบธรรมชาติก็ใหญ่เป็นดอก
ถามหา แมน
อ่ะโอเคเด้อแม่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะกำลังใจค่ะ
จ้าสู้ๆค่ะ นี่ ผู้เฒ่าอีกท่านหนึ่ง ผู้เฒ่าอีกหนึ่งคน
วันนี้หน้ายังไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าน้ำเราเยอะมากออกน้ำเยอะ น้ำเยอะที่อาบน้ำเยอะแยะเราก็ต้องไม่ต้องรีบค่ะ
เป็นจังใดมีเซอร์ไพรส์
ก็ดีใจอยู่
ดีใจ เติมเติมพลังใจ
แม่นี่ของเฮาบ่
เล็กๆน้อยๆใช่ไหมแม่
แม่นลูกแม่นแม่นเสือกข้างนั่นแม่น
เล็กๆน้อยๆเติมกำลังใจให้ผู้เฒ่าได้ฮึดสู้บ่
แม่นนี่คือค่ะอันนี้อันนี้ก็รับจอบคือกัน
<laughs>
ถ้าลูกพระเต่าเฮ็ดนี่นี่เพราะไง
เออ อ่าเห็ดเห็ดเงินทอง
เงิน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 ไปอาบน้ำแล้วมากินของกัน
จ้าโอเค โอเค
เออ
จ้า ว่าเห็ดว่าเห็ดดีแท้ เห็ดดีดีบุ๊บบุ๊บบุ๊บ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณพี่ดาวบนดินจากเกาหลี ที่มอบมาไล่มาให้มอบให้แกแม่โดม พี่ยอด แม่กรแม่โฮม ตองอูน้องบีมก็ขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ลำลำรวยๆขอให้ได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าทวีคูณค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำที่บ่ทอดทิ้งกันขอบคุณมาลัยน้ำใจ สำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันใหม่จ้า